ตัวนี้น่าจะเดาไม่ยากเพราะรูปร่างเห็นรอบแรกก็น่าจะเดาออกแหละ
ผม ขอคุยกับพี่มอโตะแป๊บหนึ่งพี่
อ่ะ
พี่เมื่อกี้เขาบอกว่าไม่ยากนะข้อที่กันก่อนก็พูดว่าไม่ยากใช่ไหม
อืม อืม ใช่
สำหรับพี่ก็มันไม่ยากไง
ยัง ตั้งแต่เดามายังตั้งแต่เดามายังไม่เจอพระเอกสักตัวเลยนะ
ไม่ยาก เออ
เดี๋ยวให้เจอแหละ ก็พระเอกมันซ้ำซากไงเขาก็รู้กันว่าไง ก็เลยให้ตัวอื่น
โอ้
มาข้อต่อมาตัวนี้เห็นแล้วต้องตอบได้แน่นอนชัวร์ป้าบ อ่ะป้าบก็ให้
ตอบได้มา10กว่าข้อแล้วพี่
นั่นแหละ
What the fuck is that
ชัดเจนมาก
อ๋อโอเค โอเคโอ
อ่ะ
อ่ะ
เค
ตอบไม่ถูกอ่ะ ใครตอบก่อน
อ่ะ
ผมก่อนก็ได้เพราะผมไม่รู้ผมไม่ชัวร์เอาเลยไงเอาพี่ก่อนก็ได้
ขอตอบก่อนได้ อ่ะโอเค
ให้คิวตอบก่อนอ่ะ
ตอบว่าไก่มุ
ก็คือ
ร่างพายแอปเปิลเหรอ
ตอบว่าไก่มูลและไพเปิ้ลนะชัวร์นะ
เอาผมรู้แค่นี้อ่ะ
โอเค
ไอ้ไอ้ตรงไหล่มันก็คือ มันเป็นเหมือนไอ้องุ่นนะแต่ว่ามันคงไม่ใช่มั้ง
ไม่ใช่หรอกบอกแล้วไม่ได้ตัดต่อเล่นบอกแล้วไง
อ่ะขอตอบ ดัก ดักดักไกมุอ่ะ
ดาไก่มูใช่ไหมทิวตอบว่าอะไรนะไก่มูพามนะผิดทั้งคู่
พายแอปเปิล
ผิดทั้งคู่คำตอบคือตัวนี้
เอ้า
เทพยุทธไก่มูเทพยุทธ
ตัวหาวเนี่ย
บูจินไกมูตัวเนี้ยมีชื่อว่าเทพยุทธเป็นไกมูที่อยู่อีกโลกหนึ่งอีกจักรวาลหนึ่งมิติหนึ่งอะไรประมาณนั้น
วัดเดี๋ยว
อ๋อ
ข้อนี้ก็ยังไม่มีใครได้คะแนนต่อไปนะครับ
เอิร์ธ เอิร์ธ เอิร์ธเอิร์ธ
ฮะ
เอิร์ธมึงฟังกูนะมึงกวนตีน
ไม่ได้กวน
อืม ไม่เขาบอกว่าง่ายทุกข้อไงบอกข้อนี้จะตอบได้เขาพูดอย่างนี้มา10 รอบแล้วผมจำได้
เออใช่
อ่ะเอาข้อนี้ชัวร์แน่นอน
มึงกวนตีนเอิร์ธ
ไม่ได้กวน
มึง มึงมันไม่ใช่คนดี
เอาดีไงข้อนี้น่าจะเดาง่ายอันนี้ชัวร์ว่าง่ายแน่นอนภาครีเมคเอาไปจิ้ว อ่ะเดาออกแน่นอน
จ้า
โอ้ชิบหายเอาไปก่อน
มึงทำหน้ากากกูด้วยกี้ด้วย
ผมขอพูดก่อนในฐานะที่ผมไม่รู้
ขอตอบครับ
ไอทิวตอบก่อน
อ่ะโอเค
เพราะผมเป็นคนที่ไม่ดูซีรีส์ Amazon เลยนะแต่
อ่ะ
เอาเท่าที่ผมเดาแล้วกันเพราะว่าเพื่อนผมมันชอบโม้ไอ้ตัวนี้เพราะว่าเพื่อนผมมันอวยตัวนี้
อ่ะ
Amazon โอเมก้าป่ะ
อืม
ที่ตอบว่า
อันนี้คือแบบไม่รู้เลยเลยนะคือแบบเพื่อนมันชอบ
ตอบว่าอ m ม z อนโอเมก้านะ มาโตตอบว่าอะไร
เออเพื่อนผมมันชอบโม้ว่าแบบ
อืมตอบโอเมก้าเหมือนกัน
โอเมก้าเหมือนกัน
แต่ว่า ถ้าจะตอบไอ เออถ้าจะให้ตอบไออัลฟาไออัลฟาหรือว่าไอตอบไอนิว
เอา
นีโอปะ
สรุปเอาคำตอบชัวร์ๆอ่ะคำตอบชัวร์
นีโอ ก็คงไม่ได้อะ
อ่ะคำตอบชัวร์
อ่ะก็คือโอเมก้า
โอเมก้านะ
โอเมก้า
แต่ทรงเหมือน องค์ในความคิดผมอ่ะมันเหมือนไอ้ตัวสีฟ้ามากกว่า แต่ผมไม่รู้ชื่อมัน
เอาสักชื่อหนึ่งอ่ะ
ไม่ก็คือ ไอตัวสีฟ้ามันอะก็คือไอตรงบาร์มันจะไม่เป็นอย่างนี้เว้ย
อ่าฮะ
ผมไม่แน่ใจผมไม่เคยดูซีรีส์ตัวนี้
อ่า
แต่ผมเอาโอเมก้าแหละเพื่อนผมมันชอบโม้บ่อยตัวเนี้ย
โอเมก้านะ
อืมตอบโอเมก้าเหมือนกัน
โอเคคำตอบก็คือถั่วต้วมนะผมอ m ม z o n โอเมก้าภาครีเมค เนี่ย ก็มาโตะได้เป็น6คะแนนส่วนทิวก็ได้ไป4คะแนนรวมกันไป ตบมือ โอเคอ่ะก็ข้อต่อมาเร่งๆเลยแล้วกัน
โอ้ ยอดไปเลยนะครับ
ตัวนี้ก็เฟส2อีกแล้ว อันนี้น่าจะเดากันไม่ยาก เอาละแป๊บหนึ่ง
อืม
อีกแล้วเหรอเลิกเลิกพูดเถอะไอ้คำว่าไม่ยากเนี่ย
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
ไม่ได้ชื่อเลยนะครับปิ้ว น่าจะเดาไม่ยาก ถ้าเดาถูกอ่ะนี่คือชัดเจนมากเลยนะ
จริงๆอ่ะ พี่เชื่อไหมมันไม่ใช่ตัวหลังเว้ย
เออ
เดาให้ถูก
ไม่ใช่ตัวหลักอะดูยังไงก็ไม่ใช่ตัวหลัก
เดาชื่อมา
ไม่รู้ผมไม่รู้ชื่อมันด้วย ดาร์กไดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ก็คือไอ้ไดรอะมัน ก็คือมันจะมีสามตัวที่คล้ายๆกันก็คือจะมีไดร ไอ้กับไอ้ไดรที่เป็นตัวสีเงินน่ะแล้วก็โกได
อ่าฮะ
เอาเหรอผมอ๋อใช่
วิเคราะห์กันมาอ่ะ
ผมไม่รู้อ่ะ แต่เท่าที่ผมเห็นแบบ
งั้นให้
อ่า
แรกผมนึกถึง ไอตัวไดตัวสีเหลืองแค่นั้นแหละแล้วผมก็ไม่รู้เลยเพราะผมไม่เคยดูซีรีส์นี้เหมือนกันไม่ได้ดูหลายเรื่องแล้วเนี่ย
อ่ะขอตอบโกไดเหมือนกันเพราะว่าถ้าเป็นไอ้ตัวสีเงินน่ะ
ให้มาตอบก่อนอ่ะ ตอบว่าชื่ออะไร
ขอตอบว่าโกได
โกไดใช่ปะ
โกได
ที่ว่า
บารมีเขาเลยผมตอบตัวเดียวกันเพราะผมนึกอะชื่อแต่ผมไม่รู้ชื่อไง
ตัวเดียวกันอีกโอเค เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือถั่วต้วมโนโกได เออ <laughs> เนี่ย
อ่า
เฮ้ยถ้าเกิดแบบเขาไม่บอกว่าเป็นโกไดนี่ผมตอบดาร์กไดไปแล้วเนี่ย
ไม่จริงๆถ้าสังเกตอ่ะไอตัวเนี้ยมันจะคล้ายกันทุกตัวแต่สังเกตอย่างเดียวคือตัวนี้จะไม่มีล้อ จะไม่มียางใส่ตรงหน้าอกนั่นแหละเพราะฉะนั้นข้อนี้มา
อืม
ลัดอะ
โตก็ได้เป็น7ทิวก็ได้เป็น5คะแนนไปนะผมนะ แรกแล้วกันเฟส2คงยากไปนะเราเฟส1แล้วกัน นั่นก็คือตัวนี้พาต่อมาตัวนี้เลยปิ้ว เดาให้ถูกกันนะจ๊ะ ชัดเจนมาก
มันใช่ไรเดอร์ตัวนี้
ไรเดอร์
เอ้ยเดี๋ยวนะอ๋อรู้ละ
เฟสแรกด้วย
ไอ้
เห็นไง
อ่าน่ะไม่
เห็น เห็นเงาแวบแรกอะนึกถึงไอ้อะไรวะ
ไอตัวนี้
อาร์เมอร์ฮีโร่
เดี๋ยวเราไปถูกคูดไรเดอร์ไม่ใช่เหรอจะไปข้ามไปอำเภอเราทำไม
มันเป็น ไออาร์เมอร์ฮีโร่ของจีนป่ะที่แบบว่ามันต้องแบบนั่งสมาธิก่อนแล้วแบบมันจะเข้าโล่กที่มันจะไปฝึกมันแบบ
ไม่ใช นี่เป็นหัวข้ออะไรเนี่ยจะไปถูกจีนได้ไง
ตัวพลองอะไรอย่างนะ
พี่บอกว่า ไรเดอร์เฮเซเฟสที่1นะไม่เกี่ยวอะไรกับอัมเฮีโร่อะ ไม่เกี่ยวแล้ว อ่ะ
มันคือจักกิบะป่ะ
เดากันมาเดากันมา
อ่า
ผมไม่รู้ชื่อจริงๆผมไม่เคย
ไอตัวคิบะ ไอตัวคิบะที่มัน น่าจะโผล่ในเดอะมูฟวี่มั้ง
อืม
เฮ้ยตัวนี้บอกตรงผมเคยเห็นแต่ว่าเห็นในไอตอนดีเอ็นแม่งเรียกมาถ้าจะไม่ผิดนะไม่เคยเห็นในซีรีส์ไม่เคยเห็นใน
ใช่ใช่
movie มันด้วย
อ่าฮะ
ไม่รู้ชื่ออะ
ซีรีส์ถ้าจำไม่ผิดน่าจะไม่โผล่แต่ว่าน่าจะโผล่ในเดอะมูฟวี่ถ้าที่จำได้นะ
ซีรีส์ไม่มีนะผมจำได้ผมดูคิบะซีรีส์จบแต่ว่าไม่ได้ดู the movie
เดี๋ยวเดากันมาอ่ะฮะ
อืมมัน มันก็คือตัวจากภาค The Movie
ขอคำตอบ
อ่า ขอคำใบ้ด้วยครับ
กูอยู่ภาคเดอะบูบี้ถูกแล้ว เดี๋ยวพูดกันเลยไม่ใช่ถูกแล้ว
ไม่ คำใบ้ชื่อตัวนำหน้าสักตัวก็ได้
ชื่อจะคล้ายๆไรเดอร์ในริวคิตัวหนึ่ง
เป็นไรเดอร์เลยวะ
ตัว R นำหน้านี่บอกชัดขนาดนี้เนี่ย
อ่ะอานำหน้าเหรอพี่
ใช่ชื่อมันอะภาษาอังกฤษที่เขียนก็คือเป็นตัว R นำหน้า
อะไรวะ
เราชื่อให้ถูก
หาวันแม็ก
อดูบิส
ไม่ได้คนละเรื่องคนละค่ายด้วย
อดูบิส
คาเมนไรเดอร์อาวันแม็กซ์
ไรเดนใช่ปะ ไรเดนนะยืนยันคำตอบว่าไรเดนนะ
เออกำลังจะเข้าตู้
มาโตะตอบว่าอะไรมึงตอบว่าอะไร
โอ้โห ไม่รู้ชื่อไง
คาเมนไรเดอร์คุมะ
คุมะกูบอกว่า R นำหน้าของคุมะนะไง
มันเป็นแมงมุมป่ะ ใช่ผมเห็นเป็นแมงมุมวะพี่
โอเค ยืนยันคำตอบนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ยืนยันคำตอบนะทั้งคู่เลยนะ
มันเป็นหมีอ่ะมันเหมือนหมี
ยืนยัน
อ่ะ
เอาหรอผมเห็นเป็นแมงมุมอ่ะ
คำตอบนะ โอเคพิษคำตอบมันคือคอมเมนไรเดอร์เร ตัวนี้
แล้วสรุปมันเป็นแมงเอามันเป็นหมีใช่ไหมผมเห็นมันเป็นแมงมุมมาตลอดเลยน่ะ
ไม่ใช่แมงมุม มันเป็นเหมือนพวกสัตว์มั้ง
พี่ก็ดูปากมันดิ
นี่ก็ไม่ชัวร์ว่าเป็นตัวอะไรกันแน่
พี่ก็ดูปาก
เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบผิดกันต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มาโตก็ยัง7และทิวก็ยัง5อยู่เหมือนเดิม
คุณเอิร์ธครับ คุณเอิร์ธครับ
อะไรฮะ
โอเค คุณเอิร์ธครับมึงไม่ใช่คนดี
อืม อืม
คนดีภาพต่อมากันเลยละกันตอนนี้ก็เฟส2อีกเช่นเคย น่าจะ ไม่ต้องพูดนะน่าจะรู้ตัวนี้ค่อนข้างใหม่อยู่ไม่ค่อยนานด้วย
สปอนเซอร์เข้าได้นะครับ
The Movie อีกแล้ว อยู่ในคล้ายๆกับ ก่อนหน้านี้ตัวสองตัวนั่นแหละที่จะอยู่เรื่องเดียวกันภาคเดียวกันด้วย ซึ่งตัวนั้นก็คือตัวนี้ปิ้วเอาทายกัน ชื่อค่อนข้างยากเหมือน
What the fuck is that?
กันนะ
อ่าตัวนี้นะ ถ้าบอกว่าจากไอ้สองสามตัวก่อนก็คือ Amazon อ่า
ตัวนี้ใหม่เนี่ยนะตัวเนี้ย
อ่า Amazon ตัวนี้ถ้า มืออย่างมือเป็นเลื่อยใช่ไหม ถ้าเออใช่ใช่ถ้าดูจากมือถ้ามันเป็นเลื่อยนะก็น่าจะเป็นไอ้ นีโออัลฟา
เดากันไปไอเนี่ยมันภาคอยู่ในภาค The Movie ตัวเนี้ย ตอบชัดๆชัวร์ๆ
อ่ะงั้นอันนี้
อะไรตอบว่าอะไรนะ
เนี่ยเดี๋ยว อ่ะขอตอบไอ้ นีโอ อัลฟา
โอเค
จากไอ้ Amazon
มาตัวตอบว่าดีวันฟ้านะและทิวตอบว่าอะไร
ถึง ไรเดอร์แมนป่ะเวอร์ชันที่โผล่มาในดีเคท
ฮะมันมีด้วยเหรอไม่มี
ตัวที่มันแบบว่าที่มันเจอสึคาสาแล้วมันแบบมันมีแขนเว้ยแล้วมันจะใส่เนี่ยพี่มันจะใส่แบบฟึบเข้าไปแล้วจะไปสู้อะ
อ๋อไอตัวนั้นเหรอ
ที่เหมือนแบบมัน
ที่เดาว่าเป็นตัวนั้นเหรอ
เออผมเรียก โอ้โหอาจจะเป็นตอนนั้นร่างอัปเกรดไงพี่อะไรเงี้ย
มันไม่มีตัวนั้นอะ ขอคำตอบชัดๆจาก
ผมไม่รู้ผมตอบแล้วแหละไรเดอร์แมน
ไรเดอร์แมน เอาเข้าไปโชว์วะเฉยเลย
อืม
คำตอบก็คือผิดทั้งคู่
อืม
ตัวนี้มาจาก The Movie Zero One ชื่อว่า
แป๊บหนึ่งนะปากลอก
Commander Abaddon ตัวเนี้ยที่มันเอา DX ไปย้อมสีแล้วขายอ่ะ ตัวเนี้ย
จำได้วะเนี่ยพี่
Abaddon ชื่อโคตรยาก
ไม่แล้วเห็นตรงดาบ
อ๋อไอ
ตัวนี้
มันไง
ฟังนะไอตัวเนี้ยไม่ได้อยู่ในระบบสมองเลยเว้ย
ไอตัวเนี้ยคือล่าสุดเพิ่งลง fixer ไปเองนะเว้ยเรื่องเนี้ยโอเคมาเดากันต่อแล้วกันอันนี้จะเป็นซีรีส์ไกมุหมดเลยไม่รู้คิดเนี่ยหาอะไร <laughs> ซีรีส์ไกมุหมดเลยเนี่ยมันห้าได้
อวยนี่หว่า
ไม่ได้อวย
เออ
พี่อวยไก่มุกเนี่ย
อวย
ก็พี่อินเรื่องนี้ <laughs> ก็เผื่อทายถูก
เด็กเส้นนู้ว่ะ
ไม่เว้ย
เด็กเส้น
ไม่เว้ย มาเอา
เป็นช่องเอิร์ธรีวิว
not you
สงสัยต้องเปลี่ยนถ้าเป็นไกมุเดโลงั้นจะเป็นเฟส2เหมือนเดิมแต่อยู่เรื่องใกล้ๆกันแล้วโผล่ในซีรีส์ The Movie ด้วย ภาพต่อมาก็คือตัวนี้เป็นผู้หญิง น่าจะรู้แหละเพราะมีตัวเดียวที่แปลกสุด
เท่าที่ มีตั้ง20ตัว
เป็นผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงมาเนี่ย
น่าจะมาตัวละซีรีส์นะพี่
ซีรีส์ตัวเนี้ยซีรีส์ The Movie เลยภาคพิเศษอีก
ไม่พี่หมายถึงว่าน่าจะเอามาตัวละซีรีส์น่าจะได้แบบเขาเรียกอะไรกระจายความแบบเด่นเท่ากันแต่เขาจะหาแบบเฮ้ยทำไมแบบซีรีส์นู้นไม่มาซีรีส์นี้ไม่มาอะไรเงี้ย
อืม
แต่ผมไม่รู้ตัวอะไรเหมือนกันเหมือนเดิม
ตัวนี้เดาไม่ใช่เดาสิใบว่าตัวเนี้ยคนทั่วไปก็แปลงร่างได้
อ่ะผมรู้ผมเคยเห็น
อ่าใช่ก็คือ มันอารมณ์มันก็คือเป็นไรเดอร์ผลิตจำนวนมากอะ
ใช่
อืม
เดากันไปนะ
แล้วคือ ไม่ผมรู้เว้ยแต่ว่าผมไม่รู้ชื่อมัน
เหมือนกัน
อีกแล้วปัญหาเดิมอีกแล้ว ไม่รู้ชื่อ
วิสาทูเปอร์
วิสาทูเบอร์
วิ
<laughs>
ทูเปอร์ทูเปอร์อะไรเงี้ยเหมือนแบบไอพวกทูเปอร์ในไออะไรนะอากิโตะป่ะไม่ใช่อากิโตะไอ
ตาวอ
ทูเบอร์คาบุโตะ
คาบุโตะ
วิซัสนะเขาตอบผมนะ
เขาตอบว่า
ไลไลวิซัสอะแดปมาจากไอ้
วิสาใช่ไหม
ไลเพเยอร์
อืม
เออ
ไลฟ์เพลเยอร์อ่ะ
อันนี้วิสา
อะแดปเตอร์
ไอทิวตอบว่าอะไร
อะแดปเตอร์มาจาก
วิสาทูเปอร์ป่ะผมแบบไม่รู้จริง
วิสาทูเบอร์ ชื่อมันสั้นมากเลยในตัวเนี้ยคำตอบก็คือผิดอีกแล้ว
ๆคาเมนเดอร์วิชอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ผิดคำตอบมันชื่อว่า Commander Made Raider ที่ดีไซน์แล้วรู้สึกว่ามันมองทางไหนของมันนะตามดูตรงไหนเนี่ย
เออว่ะ
งงมากไอ้ตัวเนี้ยมันมองทางไหน ที่เหลือก็เป็นพวกไกมุอีกแล้วแต่ว่าพวกนี้จะคล้ายกันหมดเลยนะตระกูลเดียวกันหมดเลย ถ้าเห็นอาวุธก็น่าจะนึกออกอยู่แหละ อ่ะข้อต่อมา
เด็กเส้นช่อง EarthReView นะฮะ
ก็ไม่แน่นะ มาตัวต่อมาตัวนี้โผล่ในซีรีส์แล้วก็โผล่ใน The Movie ด้วยนี้อ่ะ เกือบส่วนโลกตัวจริงไปแล้วเมื่อกี้อ่ะตัวนี้ มีไม่กี่ตัวเลยถือโล่เนี่ย
วูซัสเหรอ
เมื่อกี้ก็บอกว่าซีรีส์เกมุ โผล่ทั้งภาคซีรีส์และ The Movie แต่ซีรีส์โผล่มาแป๊บเดียว
อ๋อโอเคโอเค
โลแอปเปิล เป็นตัวแอปเปิลไหม
อ่ะเดากันไปเดากันไปอ่ะ
ตัวนั้นมันน่าจะเป็นไอ้ร่าง Dark ไหม
เดากันไปเดากันไป
เพราะมันจะมี Dark ตัวหนึ่งที่ถือโล่เหมือนกัน
อ่ะเดากันไปเดากันไป
เพราะว่าเพราะไอเอิร์ธเนี่ยมัน
ไม่รู้อ่ะช่าง
เพราะไอเอิร์ธมัน เพราะไอเอิร์ธมันไม่ใช่คนดี
ชอบอะไรแบบดัก
ใช่ชอบดาร์คไรเดอร์ส่วนตัว
ๆเห็นครั้ง แรกอยากจะตอบว่าโกเซเจอร์มากเลยไม่รู้เพราะอะไร
มูเซเจอร์เป็นวีโร่ วิชกาธา
ไม่เห็นหัว เห็นหัวมันดูเหมือนแองเจิลแองเจิลไง
อ๋อ
คือไอ้ตัวนี้มันเป็นผู้หญิงเนาะ
เป็นซีรีส์เกมมูนะเนี่ยใบขนาดนี้นี่เนี่ย
รู้แค่ว่าโล่เป็นโล่แอปเปิลแต่ไม่รู้ชื่ออะไรแน่ๆเพราะว่าเป็นโล่แอปเปิลอ่ะ
อ่ะเดากันไปเดากันไป
มันแล้วก็ไม่ใช่ตัวดีด้วยรู้สึกมันจะเป็นตัวร้าย
อืม
อืม
มาดี
แล้วประเด็นก็คือเป็นผู้หญิง
ตัวมัน
อ่ะเดากันไปเดากันไป
ตัว
จะต้องดูชื่อถูกนะ
ตัวมันทรงแบบสีอะไรสีเหลืองแดง
อ่ะเดาชื่อมาก็ได้อ่ะชื่ออะไรก็ได้อ่ะ
คาเมนไรเดอร์ลิงโกะไหม จบข่าว
อ่าตอบแบบโง่ๆกุนตีนกุนตีนเลยนะ
เออ
คาเมนไรเดอร์แอปเปิล
<laughs> ชื่อโคตรซื่อตรง
มันก็ไม่ต่างกันไงลิงโกะกับแอปเปิลวะ
<laughs> คำตอบคือพีทคำตอบมันชื่อว่า Kamen Rider Mars บาร์หรือ Mars นี่แหละที่อ่านว่าเปลี่ยนว่าดาวอะดาวอังคารนะมั้ง Mars อะตัวเนี้ย เออ <laughs> นั่นแหละ
คุณไหมเนี่ย
ไปดูอ่ะ
ไม่คุ้นเลย
อ๋อเดี๋ยว
ชื่อมันออกค่อนข้างยากนะ
ไอ้ที่กูตอบก็คือมัน
ไม่ได้ตอ
สรุปเป็นแอปเปิลใช่ไหม
ไม่ใช่ตอที่ออกมาถูกทางแล้วเมื่อกี้เดาถูกแล้วก็ยังไม่มีใครได้คะแนนต่อไปนะครับข้อนี้อ่ะอันนี้ก็จูไกมุแต่เมื่อกี้มีคนเดาเกือบถูกแล้วแต่แค่ไม่รู้ชื่อชื่อจริงๆมันก็อ่านยากอ่ะรอบหน้าต้องเป็นตัวอื่นบ้างละเดาเป็นสัตว์ประหลาดดีไหมจะได้ง่ายกว่านี้
เออเออแอปเปิลแอปเปิล
เดิมอีก
โอ้ย
หนักกว่าเดิม <laughs> ตัวต่อมา
ไอพี่เอาอะไรกับ
อ่ะตัวต่อมาแล้วนะ
ช่องที่แบบทำแต่คลิปเลิฟไลท์อะ
เออช่างมัน <laughs> อ่ะตัวต่อมาตัวนี้อยู่ในเกมุอีกเช่นเคยเหมือนกันเป็นตัวกี้เป๊ะ โผล่มาในซีรีส์แป๊บหนึ่งแล้วก็ The Movie มีบทเด่นแล้วก็ไม่มีบทอีกเลย ตัวนี้น่าจะเดาอันออกนะครับอยู่ประเภทเดียวกันกับตัวเมื่อกี้แหละ ก็คือตัวนี้
เอาอวยนี่หว่า
เอิร์ธมึง
ปิ้ว
เอิร์ธมึงไม่ใช่คนดี
<laughs> ส่งไปแล้วเดา
What the fuck
อยู่ประเภทเดียวกันกับตัวเมื่อกี้
อ่าตัวเนี้ยเหมือนเดิมเลย
อยู่ประเภทเดียวกัน
หน้า ไอเป็น Dark Rider
ได้เลยอะ
แล้วก็เกาะคล้ายกับไอ้ watermelon อ่ะ เออไม่ใช่ watermelon ไอ้เมลอนอ่ะ
นี่ผลไม้อะไรวะเนี่ย
แต่ว่ามัน ไม่ใช่เมลอน
ประเภทเดียวกันกับตัวเมื่อกี้แหละ
มันคืออะไรมันคือ
ประเภทเดียวกันนั่นแหละ
คาเมนไรเดอร์เลย ลองกองเหรอ
<laughs> ไม่ล็อกซีจะคล้ายๆของไอเทมจะคล้ายๆกันแต่ชื่อมันคนละชื่อกันเป็นคู่ปรับกันด้วย
มันเป็นผลไม้อะไรที่มันมีขนขนมีด้วย
มีคู่ตรงข้ามกันอะ
คาเมนไรเดอร์เอฮิปัสซิโก
โอปานายิโกปัจจตังวิติโอวิหิติไม่ใช่
เขามีตาลปัตรอยู่นะพี่เขา
อ่ะขอคนละคำตอบมาโตะตอบว่าอะไร ชื่อมัน
มันเป็นผลไม้อะไรเอางี้ก่อน
ประเภทเดียวกับตัวเมื่อกี้เลยประเภทเดียวกันกับตัวเมื่อกี้เลยที่ทิวทายอ่ะถูกละ
เลมอนก็ไม่ใช่
ประเภทเดียวกันเลย
หรือมันเป็นแอปเปิลนะพี่แอปเปิลมีขนด้วย
อ๋อน่าจะเป็นตัว ไอ้ไอ้ดาร์กอะไรที่เหมือนไอ้ตัวเมื่อกี้แหละแต่ว่าเป็นสี ดำชมพูไหม
อ่ะเดากันไปเดากันไป
อ่า
นั่นมันตัวลูกพีชป่ะพี่
ประเภทเดียวกับตัวเมื่อกี้แหละ
ไม่แน่
นั่นเหรอ
อืม
ก็เคียงกันนั่นแหละ
ไม่แต่ ว่าตัว แต่ว่าตัวพีชมันหัวมันไม่ใช่อย่างนี้อันนี้ผมหมายถึงตัวพีชนะ ผมก็ไม่ได้แน่ใจตัวพีชมันชื่ออะไรเหมือนกัน
ตัวพีท
ไอตัวสีชมพูที่แม่งเหมือนจะชอบแบบบาลอนอยู่อะ
เข้าไป อ่ะ
อ๋อ
งั้นทิวขอคำตอบในคำตอบว่ามันชื่ออะไรแต่เดามั่วๆก็ได้ถ้าเกิดไม่รู้
ละ คาเมนไรเดอร์วิชก็ได้อะ
วิสใช่ไหม ตัวอะไรวะ
วิช
อ่ะมาตอบว่าอะไร
หรือว่าแม่มด
ฮะ
มาตอบว่าอะไรอ่ะ
อ่า เออเออ เหี้ย
จะตอบโง่ๆเมื่อกี้ก็ได้นะ
ตอบว่าอะไรดีวะ คาเมนไรเดอร์แอปเปิลทู
โอ้ เพศทั้งคู่ตัวนี้มันชื่อว่าคาเมนไรเดอร์คามูโระ เป็นคู่ปรับกับตัวเมื่อกี้แหละตัวเนี้ย
เออเนี่ยผมจำได้ไอตัวสีฟ้าแต่ไม่รู้ชื่อ
มันชื่อคาโมโระตัวเนี้ยแล้วมันจะโผล่มาคล้ายๆตัวเมื่อกี้แหละมันเป็นของที่คู่กันอะสีเงินสีทองไงตัวนี้
ถือ
อีกสองตัวก็ไกมุไม่รู้ทำไมอินไกมุอะไรนักหนาประเภทเดียวกันอย่างเงี้ย เดี๋ยวต้องเดาชื่อถูกเหมือนเดิม
เด็กเส้นช่องเอิร์ธ
จะเป็นเด็กเส้นแล้วตอนเนี้ย <laughs> ของโคตรแพง
เออ บอกแล้ว
โอเค
บอกแล้วไอเอิร์ธอ่ะ มึงไม่ใช่คนดี
อืม
ไม่มันเหลือสองตัวสุดท้ายแล้วจะได้จบๆแล้วไง ตัวนี้เป็นผู้หญิงนะผมแล้วตัวนี้เมื่อกี้มันก็เดาถูกด้วย ตัวนี้เลย ตัวนี้เลย
ฮะ
ตัวนี้เลยประเภทเดียวกันที่มาตัวเดา
ในที่สุดก็มาแล้วใช่ไหม ในที่สุดเราก็มาใช่ไหม เนี่ย โลแอปเปิลเหมือนเดิม
ประเภทเดียวกันเหมือนเดิมแต่ชื่อเดาให้ออก
แต่ชื่อไม่รู้เว้ย
ไม่รู้อีกแก
คาเมนไรเดอร์เซเบอร์แอปเปิลอาร์เมอร์
ซีเบอร์เกี่ยวอะไรกับแอปเปิล ข้ามเรื่องแล้ว
ดูดาบมาเลยพี่
อ๋อ
ดาบมันดูเป็นดาบกว่าเซเบอร์เลยนะ
แต่เซเบอร์ในเฟสนะ
อืม
เอ่อ
คาเมนไรเดอร์ไกมุ
มึงจะแอปเปิลทรีอีกนะพอแล้ว
แอปเปิลอาร์เมอร์
อะไรชื่อเลยนะ
คาเมนไรเดอร์ไกมุแอปเปิลอาร์เมอร์
ไกฟูแอปเปิลอัมเบอร์นะครับตอบยืนยันนะ
อืม
ไกมุ
โอเค
อ่ะงั้นผมตอบว่าคาเมนไรเดอร์คาเมนมันชื่ออะไรไอตัวผู้หญิงสีคาเมนไรเดอร์พีทอะ
เดากันไปเดากันไป
ไม่แน่ใจ คาเมนไรเดอร์พีทแอปเปิลอาร์เมอร์
พี่แอปเปิลอัมเบอร์
อ่าแล้วจบละ
คำตอบก็คือผิดอีกแล้ว
บอกเลย หลังๆเราไม่โคตรอนาถเลยเหี้ย
ตืดคำตอบก็ผิดตัวนี้ชื่อมันอ่านได้สองแบบ
อืม
มันชื่อว่าคาเมนไรเดอร์อีดุนหรือไอดันนี่แหละมาได้สองแบบตัวนี้
เออเนี่ยไอตัวเนี้ยที่ผมคิดว่าเป็นตัวแรกเว้ย
เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยจริงๆล็อกซีดมันคล้ายๆกับไอ้ตัวเมื่อกี้เลยแต่แค่เปลี่ยนล็อกซีดอีกสีหนึ่งแล้วก็
แต่ผมก็ไม่รู้ชื่ออยู่ดี
item ก็เป็นอันเดิมกับไอ้ตัวเมื่อกี้นี่แหละไอ้ตัวมาสอะ
ถ้าตรงดาบมีสัญลักษณ์ไฟแปะนี่ใช่เลย
อะไร Eternal Phoenix
เซเบอร์
เออ
<laughs> Eternal Phoenix อะนะ
เซ เบอร์ชัดเลย
เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่มีใครได้คะแนนเช่นเคย
ตัวนี้ไม่อยู่ในหัวเลย
อ่ะข้อสุดท้ายละข้อสุดท้ายแล้วจะได้ไปพักผ่อนกันสักเคหลังจากงงงวยประสาทแดกมาตั้งนานเป็นชั่วโมงกว่า <laughs> มาเราสุดท้ายแล้ว
อ่ะนี่ชั่วโมงกว่าแล้ว
ชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ยพี่ดูเนี่ย
มึงไม่ใช่คนดี
อ่ะตัวสุดท้ายละ
มาไงต่อ
อ่าโอเค
หนึ่ง
มามามา
ตัวสุดท้ายตัวนี้มีชื่อว่าอะไรซีรีส์เกมุเหมือนเดิม ชื่อว่าอะไรและเป็นตัวตัดแปะด้วยอ่ะปิ้ว
ลูกแก้ว อ่ะเขาตัดแปะมา
ฮะ
อ่ะตัดแปะด้วยตัวเนี้ย
ตัดต่อด้วยว่ะ
ของเล่นก็ขายด้วย
ไผ่วะ ไม่รู้ไม่ได้ดู
เอา
ไม่ได้ดู
เฮ้ยเคยเปิดให้มึงดูอีนี่
แต่กูก็จำชื่อไม่ได้
ไก่มูอ่ะ
เออ คาเมนไรเดอร์กามุเออกามุ
ไก่มู
กามุมาแล้ว
อ่ะนักอุลตร้าแมนไกอาแล้วนะ
กำลังจะกีรีกีเอ้ยกำลังจะกีรีกีรีมาเดละ
ไอตัวนี้มันเคยสู้กับดายุกมารอบหนึ่งไอตัวเลมอนมะนาวอ่ะเคยสู้กันรอบหนึ่ง แล้วก็ตายไป
คาเมนไรเดอร์คาเมนไรเดอร์ไกมุแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มไทย ตรงไหมแบบไอเราก็ไม่รู้ไงแล้วแบบเราก็ไม่รู้จะตอบว่าอะไรเราก็ต้องมโนชื่อขึ้นมาอีกดิ อ่ะผมรู้พี่ตอบได้ผมว่าพี่แบบช่ำชองสุดแล้ว
ช่ำชองสุด
ไม่ไม่ฟังพี่นะ ซีรีส์ไกมัว
อ่ะ
พี่ไม่ได้ดูเลย
<laughs> คือไก่มุกกูดูหมดเลยรู้ไง
เป็น
<laughs> อ่ะขอคนละชื่อหนึ่ง
เวรของกรรมก็คือมันอยู่ตรงนี้แหละ
อ่ะขอคนละชื่อหนึ่งอีกรอบหนึ่งอ่ะให้มาโตตอบ
อ่า คาเมนไรเดอร์บารอน
อะไรนะ
<laughs> คือตอบบารอนแล้วเฮียไม่รู้เรื่องไม่รู้อ่ะ
อ่ะสักชื่อหนึ่งมั่วๆก็ได้อ่ะ
เออ
บารอนบารอน
คาเมนไรเดอร์ อะไรวะเนี่ย คาเมนไรเดอร์เอ็กซีด
เอ็กซี อ่ะยืนยันคำตอบนะ
อ่าพี่แค่นั้นแหละ
เออ
โอเค อ่ะมาโตตอบว่าอะไรนะเมื่อกี้
บารอน
ปาลัก เฮ้ยคำตอบคือเพชร ตัวนี้โผล่ในภาคของไกมุไกเดนภาคที่2ที่จะไปสู้กับดายุกแล้วตั้งตัวเองว่าเป็นคามิสมะนี่มันชื่อว่าคอมมานเดอร์เซเวอร์คล้ายๆเซเบอร์บัตอะไรบัตโอเลนสกุโลอาร์มอะไรสักอย่างนี่แหละ
โอเคครับ
เนี่ยมันเป็นตัดแปะแล้วพี่ไม่ได้ตัดตาด้วยมันมีจริงตัวเนี้ย
อืม
ตัดแปะโคตรเลยตัวเนี้ยสมัยก่อนอะ
คาเมนไรเดอร์โทคุเซเวอร์
เซเบอร์นะ
What
2 3
ใช้แอปเปิลสองอัน
ถามจริงไอซีรีส์เนี่ยมันเป็นอะไรกับ Apple วะ
8 9 10 11 12
เออ แอปเปิลเป็นพระเอกไงพี่
13 14
<laughs>
ไม่หรอกคือถ้าปกติพูดถึงผลไม้ก็ต้องแอปเปิลไง
ไอตัวเนี้ยคือ
แต่แค่แอปเปิลไม่ได้เป็นพระเอก
รู้ตรงๆเลยนะซีเรียไก่มูอ่ะไอล็อกซีดแอปเปิลเนี่ยย้อมกันบ่อยสุด ฉะนั้นในคลิปนี้คนที่ชนะก็คือ MATOTV เดี๋ยวผม7คะแนนต่อ5คะแนนนะผมอัตเมอร์
เย้
โอเคนะผมนะก็สำหรับคลิปนี้ชอบ
จาก 20 ข้อ
20 ข้อถูก
กันหรือเปล่านะผมอะไรนะ แต่ว่าสโลอม
จาก20 ข้อ
อย่าเพิ่ง
20ข้อ
ก็ชอบคลิปนี้กันหรือเปล่าเรามาแหวกแนวดูนะกับการทายเงานะผมถ้าเกิดคลิปนี้มียอดไลค์เกิน5ล้าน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 ไลค์เราจะมาทำอีกรอบหนึ่ง
ฮะ
นะฮะก็ขอบคุณสำหรับ2คนนี้นะผมช่อง MATOTV นะแล้วก็ช่องNITONOBUNAที่เอาลูกอมมาโชว์นะฮะแล้วก็มาขอสปอนเซอร์นะผมถุยไม่ใช่ นะฮะก็ขอขอบคุณสองคนนี้ที่มาร่วมแจมในคลิปนี้นะผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นการทายเงาอีกหรือไม่ก็รอรับชมในที่ช่องของเรานะผมก็จะเอาสองคนนี้มาทรมานกันต่อไปให้มันตายกันข้างหนึ่งไปเลยโอ้
โนบุนะ
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจะกล่าวกันแล้วผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะผมบ๊ายบายนะครับ
เอาอะไรก็ได้ที่แบบ ไม่ใช่พวกนี้ เจ้า
เอา มัตตเน